เปิดหีบสมบัติเคล็ดลับผิวสวยสดใส เนียนกระจ่างไร้ฝ้ากระจุดด่างดำกับครีมกระชากฝ้าขมิ้นทองนางในสูตรตำรับนางในโบราณที่บอกต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นนับร้อยปีโดยใช้พลังมหัศจรรย์แห่งขมิ้นราชินีของสมุนไพรไทยถึงสามชนิดและโสมราชาของสมุนไพรผสมผสานการผลิตแบบทันสมัยมาสกัดในรูปแบบสีทองอนุภาคโมเลกุลเล็กซึมซาบเข้าผิวหน้าได้ไวถึงชั้น ดี เอ็น เอ ช่วยแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างตรงจุดหน้าพังแค่ไหนก็กลับมางามตามฉบับสตรีชาววังอย่างแน่นอนกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีได้ผลลัพธ์จากผู้ใช้จริง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้แล้วเห็นผลจริงภายในหนึ่งกระปุกมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปัญหาฝ้ากระลดเลือนไปอย่างเห็นได้ชัด
โอ๊ย เมื่อไหร่น่าจะกลับมาใสเหมือนเดิมอ่ะดูสิโอ้โหหน้าแย่มากเลยแล้วเดี๋ยวนี้ครีมพวกนี้นะคะก็มีสารอันตรายสารลอกหน้าเต็มไปหมดเลยค่ะน้องบลลี่ค่ะ
โอ้โหเครียดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กลุ้มใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาหลักเลยคุณผู้ชมเรื่องฝ้า
ใช
มัน่มาเป็นปื้นปื้นทั่วหน้าเลยนะครับต้องบอกว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับปัจจัยภายในร่างกายหรือว่าปัจจัยภายนอกทั้งฝุ่น
อืม
พี เอ็ม บ้างฮอร์โมนความเครียดบางคนบางอาชีพคุณผู้ชมโอ้โหผัดข้าวอยู่
อ่า
แม่แม่พ่อพ่อที่เป็นชาวนาชาวไร่อีกพี่จุ๊บใจเย็นๆคุณผู้ชมใจเย็นๆนะครับต้องบอกว่าเคยได้ยินสูตรโบราณไหมครับเล่าขานกันมานานเลยเรื่องขมิ้นของเรา
ค่ะ ค่ะ
ตำรับชาววังเลยคุณผู้ชมครับที่เอามาบดบดบดกันแต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วครับนี่ครีมขมิ้นทองนางในคอร์สพลัสไบรวบรวมเอาสารสกัดขมิ้นถึงสามสายพันธุ์
โอ้โห
ขมิ้นทองขมิ้นชันและขมิ้นว่านนางคำเพื่อดูแลช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝ้าโดยตรงใครที่ใช้แล้วต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนสรรพคุณของขมิ้นขมิ้นชันมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเด้งฟูลดเลือนริ้วรอยล่องลึกคืนผิวให้กลับมาเด็กอีกครั้งขมิ้นว่านนางคำทำให้ผิวแลดูใหม่อ่อนเยาว์ตลอดเวลาขมิ้นทองช่วยลดฝ้ากระที่ฝังลึกให้ลดเลือนไปพร้อมปรับสีผิวให้สม่ำเสมอคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าราชินีของสมุนไพรนั่นก็คือขมิ้นสามสายพันธุ์ขมิ้นทองขมิ้นชันและขมิ้นว่านนางคำและมีราชาของสมุนไพรนั่นก็คือโสมเกาหลีช่วยดีท็อกซ์ของเสียบนใบหน้าอีกผนวกเข้าไปอีกครับโคเอนไซม์ คิว เท็น ทำให้หน้าคุณดูเด็กดูใสดูเด้งเพราะฉะนั้นแล้วหยุดฝ้าใหม่ไล่ฝ้าเก่าครับด้วยนี่เลยครีมขมิ้นทองนางในคอร์ส พลัส ไบเราจำกัดสายคุณผู้ชมนะห้าสิบสายนะตอนนี้ไปแล้วสิบชุดแล้วฮะโปรโมชั่นพิเศษเพื่อคนผิวฝ้าหน้าพังให้กลับมาปังอีกครั้งกับครีมขมิ้นทองนางใน คอร์ส plus ไบ ขนาด สี่สิบ กรัม ปกติราคากระปุกละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สาม กระปุกแถมฟรีทันทีอีก สาม กระปุก ขนาด สิบห้ากรัม ปกติกระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และใครที่โทรมาทัน ห้าสิบ สายแรก แถมฟรีต่อที่ หนึ่ง สบู่ขมิ้นทองน้ำผึ้งป่าเดือน ห้า ขนาด ห้าสิบ กรัม สอง ก้อน ปกติก้อนละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีต่อที่ สอง ถุงตีฟองอีก หนึ่ง ชิ้น รวมทั้งหมด เก้า ชิ้นที่จะได้ไป รวมมูลค่าของแถมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการตอนนี้ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ นั่งรอที่บ้านรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดี ได้ผลลัพธ์จากผู้ใช้จริง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้แล้วเห็นผลจริง ภายในหนึ่งกระปุก มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ปัญหาฝ้ากระลดเลือนไปอย่างเห็นได้ชัด เปลี่ยนหน้าพังจากฝ้าแดด ฝ้าลม ฝ้าฮอร์โมน ฝ้ากรรมพันธุ์นะครับ ให้กลับมาปังด้วยครีมขมิ้นทองนางในคอร์ส
อืม
plus ไบ นะฮะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมโชคดีมากๆครับแม่จุ๊บครับ เพราะวันนี้เราสองคนไม่ได้คุยกันเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเรามีเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็เจ้าของโรงงานนะคะยืนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
อืม
ขอต้อนรับคุณเชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเชอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รี่
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
น้องเชอรี่ สวยมาก
แม่สวยใช่ไหม
ต้องเรียกว่าเจ้าหญิงแห่งวงการ
โอ้โห
แม่แม่คิดเหมือนหนู
ความงาม
เพราะว่าอะไรหรือเปล่า
เลย
เมื่อก่อนเคยเจอ
อ่า
ค่ะ
ตั้งแต่น้องเด็กๆ
อืม
อืม
ตอนนี้คือแบบว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเมื่อก่อนนี้แม่หนูไม่สวยหนูไม่สวยอย่าเพิ่งถ่ายรูป
ใช่แม่ จริง
ไม่มั่นใจ
คือต้องโบกหน้าก่อน
แล้วหน้าหนามากแต่งหน้าบางๆแบบนี้ไม่ได้คุณผู้ชม
ถูก
แต่วันนี้นะคะเจ้าของแบรนด์และเจ้าของโรงงานอย่างเชอรี่มาเองวันนี้สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เนี่ยนอกจากจะความคุ้มค่าแล้ว
อ้อ ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมได้ของดีอย่างแน่นอน
อืม
เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่เชอรี่คิดค้นจากสูตรต้นตำรับมาแบบยาวนานมาก
โอ
ครับ
เพื่อให้เข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่โดยใช้โรงงานของเชอรี่เองคุณผู้ชมทำให้วันนี้กล้าพูดได้เลยว่าแม่เชอรี่เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย
้ ค่ะ
ที่ได้มีการรวบรวมเอาขมิ้นเยอะที่สุดมากที่สุดดีที่สุดถึงสามสายพันธุ์มาใส่ไว้ในครีมขมิ้นทองนางในตัวนี้
โอ้โห อ่
อ่ะ
และเป็นครีมที่ช่วยแก้ปัญหาฝ้าให้กับผู้คนทุกประเภทเลย
า
ที่สำคัญพี่บอลเหมาะสำหรับคนที่มีภาวะผิวอ่อนแอและแพ้ง่าย
ครับ อ่
ค่ะ
ผิวติดสารแม่
า
หรือว่าคนที่มีฝ้าฮอร์โมนต่างๆ ตัวนี้จะช่วยปราบฝ้า
อ๋อ
และทาไปต่อเนื่องนอกจากฝ้าจะลดลงแล้วนะแม่เชอรี่บอกเลยว่าตัวนี้ยิ่งจะทำให้ผิวหน้าแม่ดูอ่อนเยาว์ลง
ค่ะ อุ๊ยจริงเหรอ
โอ้โห กลับ
รส
เดี๋ยว
มาหน้าเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช
อ๋อ่
นี่
เดี๋ยวน้องเชอรี่ขาเมื่อก่อนเนี้ยน้องเชอรี่มีปัญหาเล่าปัญหาให้แบบว่าคุณผู้ชมฟังสิคะ
ค่ะ อืม อูปัญหาเชอรี่เยอะอย่างนี้คุณผู้ชมก่อนจะเข้าปัญหาเชอรี่ขอนิดนึงนะ
ค่ะ
อืม
เชอรี่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ตัวเนี้ยไม่ใช่ครีมล็อกหน้า ล็อกฝ้า ล็อกผิว เป็นสูตรที่เชอรี่ต่อยอดมาจากสูตรลับของหญิงสาว
อืม
อ๋
ชาววัง เมื่อก่อนแม่เห็น
ว้าว
อ
ไหมว่าผิวเนี่ยเขาจะแบบผิวเหลืองผุดพอง
นวล
อ่
ดังทองทา
เนียนอ๋อ
า
ถ้าสมัยนี้ก็จะเรียกว่าลูกคุณ นี่แหละคุณผู้ชมเชอรี่ได้เอาสิ่งเหล่านี้มาต่อยอด มาต่อยอดเพื่ออะไรคุณผู้ชมค่ะให้เข้ากับสมัยใหม่
ค่ะ
ครับ
เพื่อไม่ให้มันเหลือง
อ่า
ไม่ให้มันติดผิว ให้มันแก้ปัญหาฝ้าได้ทุกประเภท
ค่ะ
สิ่งแรกที่เชอรี่ทำคุณผู้ชมค่ะเชอรี่ทำเพื่อใครทำเพื่อคุณแม่ของเชอรี่ก่อน
อืม
อ่
อ๋อเหร
เริ่มต้นที่
า
อ
คุณแม่ เพราะว่าคุณแม่เชอรี่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้า
ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งเป็นฝ้าฮอร์โมน เพราะคุณแม่มีเชอรี่
ค่ะ
อาจจะเป็นฝ้าที่แก้ยากเพราะไม่เป็นฝ้าลึกฝ้าเลือดคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นช่วงโควิดที่ผ่านมานะเชอรี่บอกเลยว่าคุณแม่เขาไปใช้ครีมที่มันมีสารต้องห้าม
อื
อืม
ม
แล้วยิ่งทำให้ผิวหน้าของคุณแม่เชอรี่แม่จุบดู
ดูภาพโอ้โห
ดูคุณแม่เชอรี่
ว้าย
บริเวณโหนกแก้มเห็นไหมพอ
โอ้โห
ดำเลยเนาะ
มันโดนมันดำอยู่แล้ว แล้วพอโดนสารนะคะ ครีมที่มีสารต้องห้ามเนี่ยยิ่งดำยิ่งไหม้ยิ่งหมอง แล้วออกแดดไม่ได้แม่มัน
โอ้โห
อืม
ค่ะ
burn พอมัน burn ปุ๊บนะคะ
เข้าใจ
กลับเข้ามาร่มทำยังไงอะคะผัวพ่อเอ็มผัวแม่บอกว่า <laughs> เออลูกลูกเอาแม่ไปดูแล
ค่ะ
อ่
หน่อย
โอ้
เราก็เลยนี่แหละเอาสูตรนี้นี่แหละที่หลายล้านเสียงทั่วประเทศตอน
า
อืม
นี้ให้การตอบรับและยอดขายดีมากๆ ให้คุณแม่ได้ใช้
อืม
พอคุณแม่ใช้มาดามประยงภาพต้องมาค่ะ
ค่ะ นี่ ว้
โอ้โห
นี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหม
าว
เปลี่ยนชีวิต
คุณค่ะ
ถูกนะคะฝ้าอยู่บริเวณโหนกแก้มของคุณแม่เนี่ยมันค่อยๆนะคะ
เออ
อ่อนลงอ่ะเรื่องของสีนะคะ
อ่า
จากที่มันเข้มๆเนี่ยมันดูอ่อนลง และที่สำคัญนะบริเวณโหนกแก้มสองข้างไม่พอบริเวณปลายคางและหน้าผากที่มันดำมันไหม้เนี่ย
ค่ะ อืม
สีจะค่อยๆดูซอฟต์ลง และขนาดวงแบบที่มันใหญ่ๆอ่ะมันจะเริ่มแบบว่าอ่อนตัวลงอ่ะ
อืม
โอ
น้อยมากๆเลยแล้วตอนนี้คุณแม่ดูสาวขึ้นดูสวยขึ้นด้วย
้ โอ้โ
นี่อีกหนึ่งคำถามที่
อืม
หค่ะ
ต้องถามเลย
ใช
ค่ะ
ขมิ้นที่เลือกใช้
่
อ่า
ค่ะ
ขมิ้นสามสายพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
มันช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝ้าได้ยังไงบ้าง
เออ
อันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้เอาขมิ้นมาพอกมาตำมาบดมาหั่น
อ่า
และเอามาประทินผิวไม่ใช่
ค่ะ
อันนั้นไม่เป็นสูตรเก่า
อืม
แต่วันนี้เชอรี่เอาสูตรใหม่มาให้คุณผู้ชม โดยการเอาขมิ้นทั้งหมดถึงสามสายพันธุ์และเป็นแหล่งขมิ้นที่ดีที่สุดของโลกเลยก็ได้แม่
อ่า
อุ้ย
อยู่ที่ประเทศไทยของเรานี่แหละ นั่นก็คืออยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทางภาคใต้ของเรา
อ่
แล้วเราเอามา
อืม
า
สกัดสกัดเอาอะไรแม่ดูเห็นไหม
เนี่ย
โอ้
คุณผู้ชมทางบ้านไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน สกัดเอาสารคูเคอร์มิน
ค่ะ
จากแหล่งขมิ้นที่มีคุณภาพมากที่สุด เชอรี่ลองเอาขมิ้นจากต่างประเทศมา สกัดเอาคูเคอร์มินได้เพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
แต่อันนี้ขมิ้นจากภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถสกัดเอาคูเคอร์มินได้มากถึง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ว้าว
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรแม่เวลามันซึมลงผิวนะแม่
ค่ะ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ในนี้นะคู
ครับ
อืม
เคอร์มินนะ เวลามันซึมลงผิวคุณผู้ชมดู
ท้าพิสูจน์เลย
แบบนี้เลย
อุ้ย ทาโชว์
มันจะซึมเข้าสู่ผิวทันที
นี่
และไม่ทิ้งคราบความมันความเหนียวเหนอะหนะไว้บนผิว แล้วมันจะเข้านะคะ
อุ้ย
ไปลดการสร้างเม็ดสีมีเลนินที่อยู่ผิวชั้นในสุด
อืม
และยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นใหม่ และที่สำคัญป้องกันไม่ให้ฝ้าใหม่กลับมาด้วย แม่เห็นไหม
ว้าว
มัน Amazing มากนะแม
โอ้ Amazing ว้าวคืออะไร
่ มันซึมเลย
คือแบบว่าสามารถเติมระหว่าง่
ใช
วันได้อะ
ถูกต้อง
ใช่แต่งหน้าก็เติมได้
คุณมีเมคอัพแล้วคุณก็เติมได้อะเลิศอะ
ถูกแม่ไม่มีแบรนด์ไหนนะส่วนมากเขาจะล้างหน้าแล้วทาแต่ของ
ใช่เลิศ
อืม
เชอรี่ในขณะที่มันมีเครื่องสำอางคุณผู้ชมเห็นไหม
เลิศ อ๋อ
ข้างบนมันเป็น shading หรือว่ามันเป็น
อืม
ค่ะ
ที่ปัดแก้มข้างบนอยู่ แล้วคุณผู้ชมดูข้างล่าง นอกจากมันจะซึมไม่ทิ้งคราบไม่เหนียวไม่มันไม่เหนอะหนะแล้ว มันซึมเข้าสู่ผิวชั้นในสุด และไม่พอคุณผู้ชมในนี้เขามีโสมมีโสมที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี
โอ้
อืม
บางคนบอกว่าใช้ครีมนะคะโดยโดยเฉพาะตัวแก้ปัญหาฝ้ามาทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ไม่เห็นผล เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมไม่เคยใช้โสมไง โสมมันจะช่วยดีท็อกผิ
อืม
อ่
ว จะ
ค่ะ
า
ช่วยนะคะขจัดเซลล์ผิวเก่าๆเนี่ยให้มันหลุดลอกออกมาแล้วรับเคอร์คูมินเข้าไป
อืม
คุณผู้ชมเห็นไหมนี่นะคะ ถ้าเทียบกับท้องตลาดทั่วไปแม่
นี่
แม่เทียบ
เปรียบเทียบเลย
ค่ะ
เลย
เปรียบเทียบ
บอก
อืม
เลย
เลยว่านะคะ
ต้องลองต้องลอง
ครีม
นะ
อ่า
ของแบบว่าน้องเชอรี่กับครีมท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไปซื้อตลาดนัดมา
ค่ะ
อยากจะรู้
อืม
ลองเลย
ว่าเป็นยังไงค่ะอืม
อันนี้ครีมขมิ้นเช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้เจ้าดังเลยนะ
กลิ่นเป็นไงแม่ใช่
อืมกลิ่น
เจ้าดังเลยนะอัน
ใช่เจ้า
แบบว่า
นี้ขายอ่า
ดัง
กลิ่นแบบไม่ได้
เป็นยังไง
ถูก
จริงๆนะคะนี่ค่ะ
โอ้โหแม่
คือแบบว่า
สงสารเล็บแม่มากเลย
โอ้ ว้าย
โอ้ย
คุณบัลลี่
โอ้โห
เห็นไหม
มันเหลืองมากค่ะคุณค่ะแล้วมันเหนอะหนะมันไม่ซึมสู่ใต้ผิวเห็นไหมคะคุณ
มัน มันเป็นก้อนอ่ะอื ม นี่
ดูสิคะนี่
แล้วฝ้ามันจะจางได้ยังไงอ่ะแม่
อืม ใช่
นะ
อืมแล้วกลิ่นแล้วกลิ่น
แล้วดูกลิ่นแม่เป็นไง
กลิ่นแบบว่า
กลิ่นแม่เป็นไง
กลิ่นแรงมา
ไม่ได้
อื
ถึงตรงนี้เลยอ่ะ
กลิ่นกลิ่นแรงมากค่ะ
ม มาตัดภาพมาค่ะกล้องมาตรงนี้อันนี้
อ่า
โอ้โห
นะคะเป็นครีมขมิ้นทองนางในครีมที่คนเป็นฝ้าต้องใช้
ค่ะ
และย้ำว่าฝ้าทุกประเภทคุณผู้ชม
อื ม
แม่หนูพูดยังลิ้นยังไม่ทันเข้าปากเลยมันซึมแล้วอะแม่
แป๊บเดียวเอง
ซึม
มันซึมแล้ว
อ่ะ
จริง
มันซึมแล้วขอเทียบกับแม่นิดนึงได้ไหมคะ
นี่ค่ะอุ๊ยอายจัง
คุณผู้
ชัดเจน
เลย
ชมอันนี้เป็นขมิ้นท้องตลาดทั่วไปแต่อันนี้เป็นขมิ้นที่สกัดเอาเฉพาะเคอร์คูมินและแก้ปัญหาฝ้ายับยั้งไม่ให้ฝ้าเกิดใหม่และ
อายจังเลย
อืม
ป้องกันฝ้าที่จะมาด้วย
ถูกต้อง
ค่ะเห็นไหม
นี่คุณผู้ชมเห็นอย่างชัดเจนเลย
เห็นความแตกต่างจริงๆ
และครั้งแรกนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมจะได้คือมันจะเพิ่มความออร่าความขาว
อืม
อ่า
กระจ่างใสหนึ่ง step
ไบรท์เลยอ่ะว้าย
ถูกต้องแม่
นี่ไงนี่ไงหลายคน
อ๋อ
เออ
ที่ใช้แล้วประทับใจคน
ค่ะ
ค่ะ
ไทยทั้งประเทศใช้แล้วประทับใจอีกหนึ่งคำถามเลยปกติ
อืม
ค่ะ
แล้วเนี่ยบางคนติดสารเมื่อกี้นี่
อ่
ใช
ฟังอยู่
า
ปร่อดสเตียรอยด์ไฮโดรควิโนนแต่ครีมขมิ้นทองนางในคอสพลัสไบของเราจะมาทดสอบให้คุณผู้ชมเห็นเลยอ่ะยังไงนะวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะพี่บอลอ่ะให้พี่บอลเริ่มต้นเลยนะคะว่าสารต้องห้ามที่พี่บอลบอกไปเมื่อสักครู่สาม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตัวนี้วันนี้เชลี่ขออนุญาตเอาเฉพาะสารที่หลายคนรู้จักนั่นก็คือสเตียรอยด์
อืม
ยกมาหนึ่งสาร
ค่ะอืม
ถูกต้องอันนี้นะคะเป็นสูตรที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นน้ำยาตัวเดียวกับที่ทางอย.กำหนดและเอา
ครับ
ค่ะ
มาตรวจสอบสารนะคะ
นี่
อ
สองตัวนี้
ื
อ่ะพี่บอลลี่
ม
ทดสอบ
ขออนุญาตพี่บอลลี่นะคะ
ค่ะ
เป็นตัวแทนรายการถามแทนคุณผู้ชมเลยนะว่า
ใช่ค่ะถูกถูก
อืม
เราใช้แล้วเราจะมั่นใจและปลอดภัยได้แค่ไหน
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตักให้คุณผู้ชมดูเลยอันนี้คือการทดสอบก่อนตักมาเลยครีมขมิ้นทองนางในคอสพลัสไบนะครับนี่ดูหลุมนี้นะ
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทดสอบกันให้เห็นเห็นสดๆเลย นี่
นี
ว่าจะมีสารสเตียรอยด์หรือเปล่า
่
และอีกหนึ่งตัวตัวที่แม่
เปลี่ยน
ค่ะ
จุ๊บเขา
อ่ะ
ทาไปเมื่อสักครู่นี้หลังมือเลย
โอ้โห
นี่ตักเยอะๆเลย
นะคะ ใช่
กลิ่นแรงมาก
ตักเยอะๆเลย
แล้วก็เหลือง
อืม
นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ติดผิวติดเสื้อผ้าติดที่นอน
มันเป็นเหลืองที่น่ากลัวนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เหลืองน่ากลัวมาก
อ่ะทดสอบด้วยสารสเตียรอยด์นะครับเป็นน้ำยาทดสอบนะฮะของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
กระทรวงสาธารณสุข
อ่า หยดเลยค่ะหยดอย่างละหนึ่งหยดเลยนะคะ
ที่ อ่าอันนี้หนึ่ง
ค่ะ
อ่ะนี่นี่ขออนุญาตใช่ค่ะ
หยดนะน้องเชอรี่ ปึ๊บอ่าอ่ะอีกหนึ่งหยดครับ
อ่าอีกหนึ่งหยดนะคะนี่เลย
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ค่ะ
อ่าให้คุณผู้ชมได้เห็นเลย
ปึ้งโอเค อ่ะและนี่ก็คือที่ขายตามท้องตลาดนะครับหยด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปปึ้งอ่าปึ้งหยด
ดูนะคุณผู้ชม
ปึ๊บ
เชอรี่จะบอกเลยว่าอันนี้ภายในไม่กี่วินาทีคุณผู้ชมจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันมหัศจรรย์มากๆเลยว่าครีมมันจะเปลี่ยนสีไหมตัวแรกที่กำลังคนอยู่ในตอนนี้นะคะเป็นครีมขมิ้นทองนางในปรากฏว่าคนไปคุณผู้ชมสีมันไม่
ไม่เปลี่ยนสี
ไม่
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน
สีมันไม่เปลี่ยนแต่ครีมขมิ้นตามท้องตลาดทั่วไปคุณผู้ชมดูนะนี่นะคะ
ดูนะ
อืม
นิดเดียวเห็นไหมสีเริ่มออกพี่บอล
ออกม่วง
สี
อุ๊ย
ออกม่วง
เริ่มออกม่วง
ค่ะ
ม่วง
อ่า
นี่
เนี่ย
นี่
ไงคะ เขาบอกว่า
ชัดเจน
อมม่วงแม่ใช่
ถ้าเกิดว่าทดสอบสารสเตียรอยด์นะคะ ที่พี่บอลลี่นะคะ
อืม
นี่
ทดสอบนะคะ ถ้าเกิดว่าครีมเปลี่ยนสีม่วงนะคะ
ค่ะ
ม่วงคราม แสดงว่ามีสารสเตียรอยด์ค่ะ
อ่า
อืม
อ่า เห็นไหมล่ะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นครีมแบบว่าขมิ้นทองนางในของเรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สีจะไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนั่นหมายถึงว่าคุณผู้ชมขาคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าใช้ครีมขมิ้นทองนางในครีมที่คนเป็นฝ้าต้องใช้แล้วย้ำว่าไม่ใช่ครีมลอกหน้าลอกฝ้าลอกผิวเป็นสิ่งของนะคะหรือว่าเป็นสกินแคร์ที่มาจากธรรมชาติเป็นขมิ้นทั้งหมดสามสายพันธุ์และไม่พอสีแต่ละกระปุกที่คุณผู้ชมได้ไปจัดโปรมาให้มาให้หกกระปุกเนี่ยเชอรี่บอกเลยว่าสีแต่ละกระปุกอาจจะแตกต่างกันแม่
อืม ค่
อ่า
เพราะว่าบางกระปุกอาจจะสีเหลืองเข้มบางกระปุกสีเหลืองอ่อนอันนี้เป็นสีของธรรมชาติที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งค่ะ
ะ และที่สำคัญค่ะ
ค่ะนี่เลยตัวนี้นะคะไม่ได้พูดปากเปล่าไม่ได้เทสให้คุณผู้ชมดูเฉพาะตา
น้องเชอรี่ค่ะ ค่ะ
อืม
มีเอกสารรับรองคุณ
ค่ะ อ่
อืม
ผู้ชมค่ะว่าเราไม่มีสารต้องห้ามไม่มีเคมีและคนที่มีปัญหาทุกสภาพผิวผิวบอบบางผิวอ่อนแอแพ้ง่ายนะคะคุณผู้ชมดูตรงนี้เลยไม่มีสารต้องห้ามแต่อย่างใดปลอดภัยสบายใจได้เลย
า ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
นี่
อ่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอะใช้ชีวิตหนักมากก็คือไปเที่ยวออกแดดทำกีฬา extreme เยอะมากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ทาครีมกันแดดด้วยจนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบเอ่อฝ้ากระนะคะมันจะเริ่มขึ้นบริเวณนี้เยอะนะคะแล้วคราวเนี้ยเนี่ยก็พอดีอะเปิดทีวีแล้วก็คือได้เจอกับเจ้าครีมตัวนี้นะคะ ครีมทองนางในนะคะเป็นครีมขมิ้นเข้มข้นจากขมิ้นสามสายพันธุ์นะคะแล้วคราวนี้พอเราใช้อะค่ะสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือฝ้ากระที่มันฝังลึกมานานนะคะหรือแม้แต่เพิ่งเริ่มขึ้นเนี่ยมันก็จางลงนะคะ
ตอนนี้ใช้ครีมขมิ้นทองนางในกระปุกนี้อยู่ค่ะ จะบอกว่าใช้มาประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเห็นชัดเจนตั้งแต่เดือนแรกเลยค่ะ เดือนแรกเนี่ยหลังการใช้ไปประมาณสักเอ่อเดือนหนึ่ง ก็จะรู้สึกเลยว่าหน้าเรากระจ่างใสขึ้น ตอนเนี้ยใช้มาได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วค่ะ ใช้ไปก็หลายกระปุกแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษเพื่อคนผิวฝ้าหน้าพังให้กลับมาปังอีกครั้งกับครีมขมิ้นทองนางในคอร์ส plus ไบขนาด สี่สิบ กรัม ปกติราคากระปุกละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สาม กระปุกแถมฟรีทันทีอีก สาม กระปุก ขนาด สิบห้า กรัม ปกติกระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และใครที่โทรมาทัน ห้าสิบ สายแรก แถมฟรีต่อที่ หนึ่ง สบู่ขมิ้นทองน้ำผึ้งป่าเดือน ห้า ขนาด ห้าสิบ กรัม สอง ก้อน ปกติก้อนละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีต่อที่ สอง ถุงตีฟองอีก หนึ่ง ชิ้น รวมทั้งหมด เก้า ชิ้นที่จะได้ไป รวมมูลค่าของแถมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการตอนนี้ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ นั่งรอที่บ้านรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเชอรี่ไม่ได้มาตัวคนเดียว มีผู้ใช้จริงเห็นผลจริงนะคะพี่หนิงค่ะ
พี่หนิงสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ห
ับ
พี่หนิง
นิ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ง
โอ้โห
อ
สวย
นะ
ืม
ไหมสวยไหม
คะ บอกเลยนะคะว่าดูผิวหน้าพี่หนิงเนี่ย
อืม
อืม
ค่ะ
ดูไม่มีปัญหาเลยเลย เมื่อก่อนมีปัญหาอะไรคะ
เนาะ
ก็ ก่อนอื่นเธอคือต้องขอบคุณคุณเชอรี่
ค่ะ อ่
ยินดีค่ะ
มากๆเลยนะคะ ที่มีผลิตภัณฑ์ดูแลหน้าดีๆให้กับพี่อะค่ะ
า ค่ะค่ะ
ก็คือตอนวัยรุ่นเนี่ยเป็นคนที่สมบุกสมบันใช้
อืม
อืม
คือใช้ชีวิตด้วยการตากแดดตากไฟต่างๆเนี่ยคือไม่ดูแลตัวเองทำให้มีฝ้าอ่าแล้วพออายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็พี่เริ่มมีโรคประจำตัวด้วย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ก็รักษา รักษาโรคเนี่ยต้องด้วยด้วยการฉีดยาปรับฮอร์โมน
ค่ะ
อุ้ย
แต่บังเอิญว่าผลข้างเคียงในร่างกายเนี่ยมันทำให้เกิดฝ้าเป็นวงกว้างบนใบหน้า แล้วก็มีฝ้าเนี่ยหนาแล้วก็ลึกตรงโหนกแก้ม
อุ้ย
แล้วมารู้จักกับครีมขมิ้นทองนางในได้ยังไงครับ
อืม
เปิดดูในทีวีค่ะ ก็เลยเจอครีมขมิ้นทองนางใน
อืม
อ่
ของคุณเชอรี่
น
า
ค่
ะ
ก็สนใจนะคะ
ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นสกัดจากธรรมชาติพี่ก็เลย
ค่ะ
inbox ไปสอบถามข้อมูลแล้วก็ซื้อมาใช้ค่ะ
อืม
อุ้ย
ค่ะ
อืม
ตอนใช้ครั้งแรกเนี่ย เปิดกระปุกครั้งแรกรู้สึกอะไรพี่ เป็น
อืม
รู้สึกครั้งแรกเลยเนี่ย
ไงคะ อืม
โอ้โห
อืม
มันมีความเหลืองทองเลยนะคะ
อ๋
อืม
อ
แต่ว่าเอะใจนิดนึงว่าครีมเนี่ยมันจะติดผิวหรือเปล่า
อ่
มันจะเหลืองไห
อ่าใช
าใช่
มใช่ไหมที่
กังวลใจ
่ใช่
หลายคนกลัวแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
ปรากฏว่าทาลงไปแล้วเนี่ยมันซึมลงผิวได้เร็ว เพราะว่าครีม
อุ้ย
อืม
เขาละเอียดมากนะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็คือพี่ทาเนี่ยเช้าเย็นเป็นประจำเลย
อื
นี
ค่อยๆสังเกตตัวเองคือผิวหน้ามันเริ่มสว่างขึ้นอ่าฝ้าที่เคยเต็มบนใบหน้าเลย
อ่า ค่ะ
อืม
กระจายไปหมดเนี่ยค่อยๆแคบลงแคบลงจนเหลือบางจางๆตามโหนกแก้มแค่นิด
จางๆ
หุย
แทบ
เดียว
เห็นไหมล่ะ
จะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นมองด้วยตา
ภูมิใจ อ่ะ
ใช
เปล่าไม่เห็น
โอ้ภูมิ่ใจมากเลยพี่จุ๊บเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเชอรี่ใช้หลักการการทำงานเกี่ยวกับแพทย์ผิวหนังเขาเลือกใช้จะ
อ่า
อ๋อ
เข้าไปช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีบิลานินแล้วมันจะไม่ไม่ใช่เหมือนครีมลอกหืน้าลอกฝ้าลอก
ค่ะ อ ม
อืม
ผิวอะมันจะค่อยๆจางลงจางลงและจะค่อยๆแคบวงลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ถูกต้องเลยถามว่าอดีตเชอรี่อะว่าเคยผ่านแบบพี่หนิงมาไหมเชอรี่เคยคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ๊ย เห็นไหม
เดี๋ยว
เชอรี่เคยนะ
รูป
ไม่
คะ
ใครเนี่ย
ทีที่พิสูจน์ภาพนี้
จริงๆ โอ้
ว้าย
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเชอรี่เนี่ยนะคะนอกจากจุดด่างดำแล้วมีกระเล็กๆนะคะบริเวณหน้าผากและปลายคางและมีจุดด่างดำเยอะมากสำคัญไม่พอคุณผู้ชมบริเวณนี่เห็นไหมตรงใต้ดวงตาเชอรี่ตรงเนี้ยเห็นป่ะคุณผู้ชมมันจะดำจะคล้ำจะไหม้เพราะว่าเชอรี่เป็นภูมิแพ้และที่สำคัญนะคุณผู้ชมเชอรี่เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือผิวว่ามันคือน้ำเลือดไม่ดีอ่ะน้ำ
อืม ค่ะ
อ๋อ
น้ำ
หนองไม่
น้ำ
เหลือง
ดีอ่ะ
น้ำเหลือง
น้ำเหลืองไม่ด
น้ำเหลืองไม่ดีใช่
ไม่ดี มันีส่งผลต่อผิวเลย
ถูกต้องนะคะแล้วเวลาเป็นอะไรนิดหน่อยคุณผู้ชมโดนอะไรกัดมันจะเห่อจะหนักมาก
จริง
อืม
แล้วพอสภาพนี้ปุ๊บแล้วคุณผู้ชมดูสิวันนี้เลข
โอ้
ปัจจุบัน
สี่คุณผู้ชมเลขสี่นิดๆนะปัจจุบันเชอรี่กล้าเผยผิวสวยๆให้คนที่มีปัญหาฝ้าเนี่ยแบบให้มาดูเชอรี่เลยว่าเจ้าของโรงงานใช้จริงเห็นผลจริงฝ้าต่างๆกระจุดด่างดำนะคะแล้วก็บริเวณตาใต้ตาที่มันดำๆโบๆเนี่ยมันฟูขึ้นมันตื้นขึ้นด้วย
ค่ะ
อืม
พี่หนิงเนี่ยใช้จริงเห็นผลจริง
อ่
อืม
จนกล้ามาการันตีในรายการของเรา
า
นี
ค่ะค่
ค่ะ
่
อ่านี่เลยค่ะทาได้เลย
ะ
วิธีการใช้
นี
นะคะ
ของพี่หนิงยังไงค่รับ
นี่นะ
นี
นี่ค่ะ
่
นี่เขาก็แบบว่ามีแป้งบางๆนะ
อ๋อ
อืม
คุณผู้ชมดู
เออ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 
สามารถเติมระหว่างวันได้เลย
อ่า
ดีชอบตรงนี้แหละ
เนี่ย
เพราะว่าบางทีเราไปกองถ่ายหรือว่าอยู่
ครับ
ค่ะ
ออฟฟิศสาวออฟฟิศทำงงทำงานหรือว่าอยู่หน้าเตาผัดอาหารคุณพ่อคุณ
อืม ใช่
อืม
แม่เนาะทาทับไปได้เลย
อ๋
ระหว่าง
อืม
อ
วันค่ะ
แล้วเน้นนะคุณผู้ชมขอนิดนึงบางคนเนี่ยบริเวณโหนกแก้มเนี่ยมันจะเป็นฝ้าได้ง่ายเชอรี่ขอเน้น
อืม ค่ะ เออ
tap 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 เน้นตรงเนี้ยให้มันหนักๆเลยแล้วฝ้าจะค่อยๆดูจางลงสีอ่อนลงและฝ้าที่ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆแคบลงเหมือนพี่หนิงเลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อืม
สุภาพบุรุษก็สามารถใช้ได้
อ่า
ใช้ได
ใช้ได้
คุณ
้
ค่ะ
ผู้ชายนะฮะที่ดู
อ่
นี
รายการอยู่นี่
า นี
นี่นี่เห็นไหม่คะ
ผู้ชาย สี่สิบ ห้าสิบ ที่มีปัญหาขอคุณภรรยาเลยใช้ด้วยกัน
ค่ะ อืม
จริงจริง
เพราะวันนี้โปรโมชั่นดีมาก
ดีมาก
ดี
อ่
แรง
จริง
า
มากและไม่ใช่เจ้าของโรงงานคุณทำไม่ได้วันนี้นะคะคุณผู้ชมสี่กระปุกเอ้ยสามกระปุกใหญ่ๆนะ
ทำไม่ได้ฮะ
ๆค่ะ
ขนาดสี่สิบกรัมสาม สี่เป็นเท่าไหร่นะพี่จุ๊บสาม สี่สิบสองนะแม่หนึ่งร้อยยี่สิบกรั
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มและไม่พอนะคะสามกระปุกนี้บางคนบอกว่าเบาๆขออีกหน่อยเจ้าของโรงงานมาเอาไปเลยค่ะสามกระปุกขนาดพกพาสิบห้ากรัมไปอีกนะคะและไม่พอค่ะถ้าโทรทันโทรไวโทรติดเชอรี่แถมสบู่ขมิ้นทองน้ำผึ้งป่าเดือนห้าตัวนี้เป็นสบู่ล้างฝ้าปราบฝ้าและหน้าเด็กด้วยอีกหนึ่งก้อนไม่พอถุงตีฟองอีกหนึ่งใบนะคะ
โอ้โห ค่ะ
นี่
ทั้งหมดนี้เก้าชิ้นเกือบ
โอ้โห
หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้าคุณผู้ชมโทรทันจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทย้ำว่าเก้าร้อยเก้า เก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะนะเท่าไหร่
สิบสายสุดท้ายแล้ว
สิบสาย
น้องเชอรี่ขาขอสายเพิ่มหน่อยดิ
ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมเจ้าของโรงงาน
ขอหน่อย
เดี๋ยว
มาเอง
ค่ะ
นะตอนนี้
วันนี้
เจ้าของ
เหลือสิบ
เพื่อ
แบรนด์
ใช่ปะ
เพื่อคุณผู้ชม
โรงงาน ค่ะ
เอางี้เติมสต็อกให้อีกห้าสิบ
โอ้ เพราะฉะนั้น
เย
เติมสต็อกให้อีกห้าสิ้บ
สิบบวกอีกห้าสิบ
เป็นหก
ค่ะ
เป็นหกสิบนี
สิบอ่า
ว้ายตายแล้ว
่
แล้วหกสิบนี้จ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ตายแล้ว รีบเลยค่ะโทรตอนนี้เลยค่ะน้องมะลิค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณเชอรี่มากๆ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้โปรพิเศษแล้วก็พี่หนิงนะคะมาแชร์ประสบการณ์ที่ดีให้กับเรานะค
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมครับเราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีคร
ะ ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะ
เปิดหีบสมบัติเคล็ดลับผิวสวยสดใสเนียนกระจ่างไร้ฝ้ากระจุดด่างดำกับครีมกระชากฝ้าขมิ้นทองนางในสูตรตำรับนางในโบราณที่บอกต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นนับร้อยปีโดยใช้พลังมหัศจรรย์แห่งขมิ้นราชินีของสมุนไพรไทยถึงสามชนิดและโสมราชาของสมุนไพรผสมผสานการผลิตแบบทันสมัยมาสกัดในรูปแบบสีทองอนุภาคโมเลกุลเล็กซึมซาบเข้าผิวหน้าได้ไวถึงชั้น ดี เอ็น เอ ช่วยแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างตรงจุดหน้าพังแค่ไหนก็กลับมางามตามฉบับสตรีชาววังอย่างแน่นอนกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีได้ผลลัพธ์จากผู้ใช้จริง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้แล้วเห็นผลจริงภายในหนึ่งกระปุกมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปัญหาฝ้ากระลดเลือนไปอย่างเห็นได้ชัด
เมื่อก่อนนี้มีปัญหาเรื่องฝ้ามากเลยค่ะ พอมาใช้ครีมขมิ้นทองนางในภายในหนึ่งเดือนเลยค่ะ ฝ้าของป้านี่หายไปเลย
มีปัญหาเรื่องฝ้าที่เกิดจากฮอร์โมน ใช้ครีมมาหลายยี่ห้อแล้ว ไม่ค่อยได้เห็นผล จนมาเจอครีมขมิ้นทองนางใน ใช้แล้วดีไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าเรียบเนียน
โปรโมชั่นพิเศษเพื่อคนผิวฝ้าหน้าพังให้กลับมาปังอีกครั้งกับครีมขมิ้นทองนางในคอร์ส พลัสไบ ขนาด สี่สิบ กรัม ปกติราคากระปุกละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สาม กระปุกแถมฟรีทันทีอีก สาม กระปุก ขนาด สิบห้า กรัม ปกติกระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และใครที่โทรมาทัน ห้าสิบ สายแรก แถมฟรีต่อที่หนึ่ง สบู่ขมิ้นทองน้ำผึ้งป่าเดือนห้า ขนาด ห้าสิบ กรัม สอง ก้อน ปกติก้อนละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีต่อที่สอง ถุงตีฟองอีกหนึ่งชิ้น รวมทั้งหมด เก้า ชิ้นที่จะได้ไป รวมมูลค่าของแถมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการตอนนี้ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ นั่งรอที่บ้านรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง